สวัสดีนะคะทุกคนมาพบกับวินนี่กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ เราอ่ะจะมาแนะนำนะคะการทำภารกิจ อาร์ พี เนาะหรือ Royal Pass นั่นเองนะคะ ตรงนี้ ก็เข้ามาที่หน้า อาร์ พี กันก่อนนะตรงนี้ แล้วก็ดูที่ภารกิจเนาะทีนี้นะคะ แนะนำง่ายๆนะคะ ก็คือภารกิจ อาร์ พี นะคะสำหรับคนที่เติม อาร์ พี ใช่ไหม ก็จะมี quest สองอย่างนะคะ ก็คือ quest ธรรมดากับ quest เติมนั่นเองนะคะ ตรงนี้แนะนำว่า ให้ทำ quest ธรรมดานะคะ หรือว่า quest ที่เป็นแถบสีดำให้หมดก่อนนะคะ จนกว่าแต้ม อาร์ พี จะตัน พอแต้ม อาร์ พี ตันนะคะ ถึงจะค่อยมาทำ quest สีขุ่นหรือสีเขียวนะคะ ทุกคน เพราะว่า เมื่อแต้ม อาร์ พี ตันแล้วนะคะ quest ที่เป็นสีเขียวหรือ quest เติมเนี่ยยังคงทำได้อยู่นะคะ แต่ถ้าเราทำอ่า quest ที่เป็นสีเขียวไปแล้วนะคะ ทั้งที่แต้มยังไม่ตันนะเราก็ทำทำไปใช่ไหมแล้วแต้มตันปุ๊บเนี่ยเราสามเราก็จะเติมแต้ม อาร์ พี ไม่ได้นะ เออเราก็คือทำแต้ม อาร์ พี เพิ่มเข้าไปไม่ได้นั่นเองนะคะ มันก็จะแบบตันแล้วทำต่อไม่ได้นะคะ ตรงนี้ก็เลยแนะนำว่าให้เก็บพวก quest สีเขียวหรือ quest สีขุ่นตรงนี้นะคะ เอาไว้ที่หลังสุดเลยเนาะ ไว้แบบว่าพอทำภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยค่อยแบบทำภารกิจสีดำเสร็จแล้วนะคะ ค่อยมาทำสีเขียวต่ออะไรแบบนี้ ก็จะคุ้มมากกว่า แล้วก็จะได้แต้ม อาร์ พี ที่เยอะมากกว่านั่นเอง แล้วก็นี่นะคะ อันนี้เพิ่งทำเมื่อคืนเลย อ่า เนี่ย quest รายสัปดาห์ต่างๆใช่ไหม ตรงนี้นะคะเราเนี่ยสามารถที่จะแบบว่า เอ้ยไม่ต้องแบบ เอ้ยมาปุ๊บทำปั๊บไม่ต้อง คือเราทยอยทำได้นะคะ แบบว่า เอ่อ ให้สะสมสัก สองสาม สัปดาห์แล้วค่อยมาทำทีเดียวก็ได้นะคะ คือบาง quest อ่ะเขาก็จะมีเรียกว่า ผลลัพธ์ที่ทับซ้อนกันนะ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็สามารถเอามาทำร่วมกันได้นั่นเองเนาะ สอง quest ในหนึ่งเกมหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ซ้อนทับกันพอดี ก็เลยแบบว่า เฮ้ย ถ้าไม่รีบก็ค่อยเอามาทยอยทำทีเดียวก็ได้ แล้วก็สำหรับใครที่เวลห้าสิบแล้วนะคะ ก็ดูด้านขวาล่างเนาะ เขาจะเขียนคำว่าภารกิจคะแนนสุดคุ้มนะคะ ตรงนี้ นี่เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็แนะนำอีกอย่างนะคะ ตรงนี้ก็เมื่อเราเนี่ยใช้เวลาครบ ห้าร้อยสี่สิบ นาทีนะคะ เอาแบบ เอาแบบทีเดียวให้ครบเลยนะ เราเนี่ยสามารถเอามานั่งกดได้เลยนะคะ ก็คือแนะนำว่าให้ทำให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยมากดซื้อตรงนี้นะคะ ก็คือเราจ่าย หนึ่งร้อย ยู ซี เราจะได้ หนึ่งพัน แต้มคะแนน อาร์ พี เลยนะ อันนี้คือเยอะมาก คุ้มมาก แต่ว่าที่แนะนำว่าให้ทำให้ครบก่อนแล้วค่อยมาจ่ายทีเดียว เพราะว่าการลืมนะคะ ตรงนี้ ถ้าลืมคือถ้าเราจ่ายไปก่อนใช่ไหม แล้วเราลืมอ่ะ เสียดายนะ เออ ก็เลยแนะนำให้ทำให้เสร็จจนหมดนะคะ ก็ ก็คือเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละ เล่นไปเรื่อยๆจนครบ ห้าร้อยสี่สิบ นาทีปุ๊บ เราก็ค่อยมากดจ่ายทีเดียวก็ได้นะคะ เราก็จะได้มา หนึ่งพัน แต้มคะแนน อาร์ พี เลยทีเดียว คุ้มมากๆ ก็เดี๋ยวแวะไปดูกันนะคะว่า เอ๊ะ ตอนทำภารกิจ อาร์ พี เป็นยังไงบ้างเนาะ อ้อ แนะนำนะคะ ทำภารกิจ อาร์ พี นะคะ แนะนำให้กดไปที่โหมดไม่จัดอันดับนะคะ ตรงนี้นะ แล้วตรงนี้นะคะ ก็กดมาที่โหมดไม่จัดอันดับเนาะ เขาก็จะมีแมปต่างๆ เหมือนแมป เอ่อ จัดอันดับปกตินะคะ ตรงนี้ยกเว้นอีเวนต์เนาะ ก็มีเพิ่มมาพี่เป็น Aftermate นะคะ แล้วก็เราสามารถกดที่โหมดไม่จัดอันดับอย่างนี้ได้นะคะ โหมดไม่จัดอันดับเหมาะกับการเก็บแรงยังไงใช่ไหม โหมดไม่จัดอันดับถ้าไม่เกี่ยวกับอีเวนต์นะ ก็คือเราสามารถหาบอทได้ง่ายนะคะ ภารกิจเราก็จะดำเนินไปได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูคลิปนะคะที่ดี้เนี่ยไปเก็บภารกิจ อาร์ พี กันบ้างนะคะทุกคน พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย
Military เหลืออีกห้าคิว
ไม่เห็นแอดผมมาวะ
เอส เอ็ม จี อืม
อาจจะหลอกมีมีอันนั้นชุดสีชมพูปะ
สีชมพูใช่อยู่กับพี่อีกตัวหนึ่งเนี่ย
I got supplies.
อืม
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมมีตัว
ยิงอยู่ครับ
นั่นผมมีตัวคนนะเนี่ยไม่ใช่บอท
ไหน
เนี่ย
ไอเชี่ย
มาตามผมไม่โดนมาตามผมไม่โดน
รอก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปเรียกชีเรียกชีวิตกลับมา
เขาเดิน ไอ้ชุดอันนั้นนะยิงตายแล้วเงียบกิ๊บไง
ทำพูเพียเปล่าวะนั่นน่ะ
I'm recalling a teammate. Thanks.
ยิงเลยแจ๋วแล้วบอดอะไรถึกขนาดนี้เดี๋ยวก่อน
Very good
หลัง
จริงเหรอ
อ้าวมาหาอย่างงี้แตกอันนี้บอดเหมือนบอดเลย
ใช่ปะ อยู่นอกวง
เก็บแล้ว เรียบร้อยเอาตัวสุดท้ายแล้วนี่หว่า <laughs> ลีลากันจริง
เป้งเลยอ่ะ
ๆอืม
We're the best.
แป้งเลยแป้งเลยอ่ะอย่างน้อยก็ได้ภารกิจ เอส เอ็ม จี ภารกิจอื่นก็ค่อยวันหลัง ไม่ได้เล่นแรงปกติ
ใคร
ไม่ได้เอาอีเวนต์ไปนะ
พี่เขายิงเยอะจัง
ก็เองปล่อยพี่ยิงบอทไง
กลับมากันแล้วนะคะ ตรงนี้คลิปที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือตัดมาจาก stream นั่นเองนะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปกับเพื่อนนะคะ หรือว่าเอ่อไปกับคนที่แบบว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เก็บ อาร์ พี เหมือนกับเราอ่ะอันนี้จะง่ายกว่าก็คือ ก็คือเหมือนแบบว่าดีลกันไว้นะคะ คุยกันไว้ว่าเอ้ยเจอบอทเราขอนะอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าโหมดไม่จัดอันดับบอทจะเยอะกว่าโหมดจัดอันดับนั่นเอง แล้วก็ยิงได้ง่ายมากกว่านะคะ ทุกคน ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่มีเกมนี้ในเครื่องนะคะ ก็สามารถกดดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้นะคะ จะได้เข้ามาสนุกภายในเกมด้วยกันได้นั่นเองนะคะ ทุกคน ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ จากที่ป่วยมาเนาะ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตอาการให้กับคนที่ติดตามฝั่ง YouTube ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะทุกคน